ได้บ่
ไป สาธุ
ธนาสาธุเด้
แบนหนึ่งกล่องครับ
อก็ ตัดเนาะ
ครับ
อ่าเป็นยาบำรุงยาบำรุงเฮานะไปถวาย
ครับ ครับ
ก็ขอให้มีความสุขความเจริญอำนาจวาสนา เฮ็ดช่องก็ให้ดังเฮ็ดหยังก็ให้รวย
ครับ
นะวันนี้ก็แต่ว่าบุญมันเกิดแต่ว่าบุญมันเกิดพลามันมีสินะมื้อนี้ก้อนเสียบุญก็เอาโศกตัดไปน้ำก่อน
สาธุ ครับ ครับ
เอาสีแม่กีกมาแต่แม่เฮาน่ะ
อาจารย์ก็ให้ให้ก้อนก็ได้ครับ เอาเลยครับ
อืม
บนนี่อยู่นี่มีบ่มีจิต
ได้เห็นได้หลายช่วงได้หลายที่ถ้าเพิ่นไปก็ขอก็ให้ต้อนรับเพิ่นเด้อบ่ว่าสถานที่ผู้ดำลูกศิษย์อาจารย์คือกันแสวงคือกันเด้อ
ผู้ผู้ผู้ดำกับลูกศิษย์อาจารย์บ่ครับ
อืม แม่น
เราก็อาจารย์
อายุป้าไม่น้อยน้าอาจารย์หมดละ
เราก็นั่นอ่าฤาษีบรรพตเด้อครับ
อืม บางทีอันนั้นน้องชาย
น้องชายโอ้
เออแต่ว่ามันก็พอได้ของมันอยู่
ฤาษีบรรพต
เพื่อผู้ใดขบเพื่อผู้ใดไปหาแกต้องก้มตามเด้อเพราะว่าแกมีเสียนเสียนหนึ่งควบฮอดเก้าหาเมียเก้าหากันเอาน้องเขาเด้อธรรมดาจริง
เออว่าอาจารย์เบิ้ง
เบิ่งตัวติดตามบ่ติดตามบ่ได้เด้
นี่ค่ะอาจารย์
ครับ
ของลูกศิษย์เจ้าของต้องติดตามถ้าตรงไหนไม่ดีแล้วก็ติตรงไหนดีแล้วก็โอเคขึ้นนะเข้าใจบ่
ครับครับ ครับผม
อ่าฉะนั้นแล้วที่เพิ่นติดตามเพื่อติติเพื่อก่อนี่นะ
นี่ก็มาเจอพระอาจารย์สงวนนะครับ
อ่าบัดนี้ก็
มื้อนี้ก็อาจารย์ชยาบ่บ่อยู่ครับมื้อนี้ครับ
เช่นสนิทปะคะ
เออ
ผู้ชม
แม่นรถบ่เด่นเด็กรถบ่
อืม
เอาเลยแล้วครับ
ดึกแล้ว
เอาเลยบ่ต้องเว้าเทียมความยาวสาวความยืดเพราะว่าอะไรเพราะว่า
เราค่อยพากใหม่ครับ ครับ ครับ
มันสิคำทางนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นเบ้าไปเรื่อยๆบัดนี้ครับ
เออมันสิคำทาง
โอ
เออ้ให้เลย
ก็ขอฝากไว้นะเด้อเอฟ
ง่ายๆครับ
สามหนึ่งเก้า
ซีทุกทุกท่านเพราะว่าให้กลับหัวขึ้นเด้อล่ะมันสิกลับเป็นบ่เนาะเอากลับให้เขาก่อนเขาสิว่า มีแค่นี้
อ๋อมีแค่นี้ด้วยค่ะเด้อ
จำนี้เด้อ อ่า
สามหนึ่งเก้าหนึ่งหกกับสี่
นี่ครับท่านผู้ชม
อืมบ่
หกค่ะ
สามหนึ่งเก้าหนึ่งหกสี่หกนะครับท่านผู้ชม
บ่ต้องไปซื้อตัวอื่นเอาตัวนี้ล่ะซื้อในชุดของอาจารย์ก็คือได้เงินนะที่นะ ได้เงินเพราะว่าอยู่กับบุญวาสนาเด้อทำบุญไว้เยอะๆ
สามหนึ่งเก้าหนึ่งหกสี่หกนะครับท่านผู้ชม
โชคมันก็สิเกิดอืมทำบุญไว้เยอะๆโชคก็สิเกิดเอง ฉะนั้นเราก็ทำบุญไปนำ
ค่ะอาจารย์หันมาทางนี้
อธิษฐานโชคไปนำเออเอาเอาหันค่อยๆเออเพิ่นสิเพิ่นสิว่าช่องมัน เห็นหรือไป
ค่ะ
แม่นสิมื้อใดก็ตัวเดียวคือเก่าส่วนว่าหม่องอื่นมันสิให้ตัวใดก็บ่เป็นหยังก็เพราะว่าก็มันสถานที่ไปสถานที่มันนั่นแม่นบ่ล่ะ
สามหนึ่งเก้า หนึ่งหกสี่หกนะครับท่านผู้ชม
ก็ถือว่าดีนำกันหมดแต่ว่าส่วนที่ให้เกิดโชคสิถือถือทุกสำนักคือกันนี่คำว่าเป็นตัวเดียวกันมันก็เปลี่ยนไปไม่ได้ คือคนมักเผ็ดมักเค็มมักมันมักหวานคือกันมันสิบ่บ่คือกันมักบ่คือกันนะอยู่กับวาสนาคำว่าวาสนาต้องมาที่หลังคำว่าบุญบุญพาโชคจังซี่ บุญก็เสมีบุญขึ้นมาได้มันก็ต้องมีแนวเกิดให้เกิดเป็นบุญเด้แม่นบ่ล่ะคือศีลจังซี่มันจะเกิดเป็นบุญได้ฉะนั้นมื้อนี้ทุกช่องทุกสงทุกสายเด้อทุกทีวีก็ตามทุกอันทุกอย่างก็ขอให้มีโชคมีชัยนำกันหมดก็บ่ว่าสิเป็นทุกช่องอันมาดก็ดีฝนก็ดีฝันก็ดีไก่ก็ดีหรือว่ามงคลมงคลใช้บ่
มงคลโชคครับ
มงคลโชคแปดเก้าเนาะ
ครับ
แล้วก็เบิ้งละรวยห้าเก้าแล้วก็อิหยังโคกศรีสุพรรณของอิหยังก่อน ทกอิหยัง พงพารวยอาจารย์ก็ลืมนะขอโทษขออภัยเด้อพงพารวยเด้ออาจารย์ว่าหยอกเรียนได้ซื่อดอกแล้วก็ของช่องใหญ่เพิ่นก็คือบุญพระโชคมื้อนี้นำทีมมาก็ขอให้สุขสมหวังได้รวย เอฟ ซี ทุกคนทุกช่อง
โชครถอยู่นู่น
ก็ติดตามมีตัวเดียวนี่ละเพราะว่าอ่า สิยาฮือบ่ยาก็สร้างเพราะอาจารย์เป็นพ่อเราก็เป็นอาจารย์เขานะ
ครับ
ฉะนั้นลูกศิษย์บ่มาลูกบ่มาพ่อก็ยังสิเกี่ยวอยู่ก็คือบ่มีขาดอันนี้งวดที่ยี่สิบหกงวดที่แล้วอาจารย์ก็ฝากขออภัยด้วยนะเพราะว่าอาจารย์ยากงานอยู่ในอ่างน้ำมนต์นั่นก็เป็นสอง
อืม ครับ
สองหกห้ากับสองเก้าห้าและหกเจ็ดแปดเพราะหอดมืองานอาจารย์วุ่นไหล
อาจารย์ลืมเลย
ลืมเลยเพราะว่ามันเมื่อยเดี๋ยวผู้เดียวบอกนั้นฉะนั้นเรางวดนี้ก็คือบ่เมื่อยบ่ลาวันที่หนึ่งไม่ต้องมาก็ได้เอาตรงนี้เลยเพราะว่า
ครับ ให้ ครับ
อ่าเป็นนโยบายของจังหวัดห้ามประชุมนี่สิห้ามจัดงานเป็นของของโควิดนะสามารถยานถามเข้ากันได้ไปมาสู้กันได้แต่การประชุมหรือการจัดงานงดไว้ก่อนเขาก็อาศัยสื่อทั้งนี้นะอาศัยสื่อช่องต่างๆของเขาเนี่ยละ YouTube ของเขาเนี่ยเป็นสื่อกลางให้สำหรับทุกช่องทุกสายทุกคนทุกศรัทธาเด้อขอให้รวยๆเด้อสาธุ
สาธุครับอาจารย์
นี่จะไปล่ะ
อาจารย์ก็เว้าไปเรื่อยผมใช้สดเด้
ว่าจังไหนพอแล้วมันเหมือนแล้ว
มันทันได้ถึง
ท่านได้ถึงยังไหนเจียวยังอีก
ทันได้ถึงสิบนาทีอาจารย์
เอาถ้าโอ้ท่านได้ถึง
มันบ่ได้
โอ้ย โอ้ยเขาบอกวัดสะดวนแม่บวงบวงเพิ่นจะมาวินหรอเนาะมันเมื่อยเดี๋ยวนี้คนมงคลเขาก็ทายสถานที่ไปนั่นที่ในแม่เห็นว่าก็ได้
ครับ ครับผม ได้ครับผมอาจารย์ก็เว้าไปโลดครับ
เออ เอาว่าจังไหนอีก
เว้าจั่งซั้นแหล้ว
โอ้
เว้าเรื่องสู่ฟังแหล้ว
เบ้าเลี้ยงสู่ฟัง
เรื่องต่างๆเรื่องหยังก็ได้
เอามันเหมือนแล้วเดี๋ยวนี้มันมันเมื่อยแล้ว
ครับ
อืมที่ว่าจังไหนล่ะ
ครับผม
อันอันผลกวนมาบอกสู่เราฟังเนี่ยนี่อ่ามงมงมงคลโชคมันบ่แปดเก้าโอ้ยมันนี่ก็ได้ตัวเลขอย่างดี
ครับผมครับ ยินดีครับแม่น
ก็ให้เมตตาสงสารในไทยพยักน้ำกันนี่นี่
ครับ
ทางสารคามเอ้ยทางไทยพยักเอ้ยเบิ่งมานี่ไทยเบิ่งหน้าเจ้าของนี่มันเขาสิจำมาได้
ครับ แม่น มี มีครับ ทางทางพยัคฆ์ก็มีครับ
เออหันไปหันไปนี่ดามงคลโชคเป็นจังซี่
นะ ใส่ละอาหารจั่งใดล่ะ
หันเอาเจ้าของไทยหันกล้องไปที่ของหันอีกทางนึงตัวโอ้ตายแล้วเอาเฮ็ดเห็นเราเนี่ย
อาจารย์ เออ เฮ็ดเอาฮะ
เอา เห็นเจ้าของบ่นี่
บ่
เอาบ่เห็นเรากล้องอยู่ทางอาจารย์เพียเออย่านเห็นหน้าเจ้าของไทยพยักฝากในเรื่องมงคลโชคแปดเก้า
บ่ต้องเลยครับ ไทยพยัคฆ์ครับ ครับครับ
แต่ตะกี้ก็อยู่บ้านประหลานน้ำกันอยู่โรงเรียนโรงเรียนบ้านประหลานแต่สมัยครูเจริญบุญญเพ็ญ
ไทยไทยพยัคฆ์ครับครับ ครับ
ครูทองเมียนบุญญเพ็ญเห็นบ่
ครับ ครับ
สมัยนั้นเด้พระลงเฮียงเหมือนพระลงน้อยเห็นบ่เป็นประมาณนั้นบัดนี้มาอยู่น้ำกันบ้านเดียวกันพ่อกันก็เลยว่าบ่ทันได้รวยคือมัวอาจารย์ว่าเฮ็ดหยังอยู่
ครับครับแม่น ครับ อืม
เราค่าเลาะวันนั้นมีครอบครัวอยู่ไสก็เหรอ
อยู่พิบูลรักษ์ครับผม
อยู่อำเภอพิบูลรักษ์เปิดร้านสาขาอย่างทำอาชีพอะไร
เปิดร้าน อาหารครับ
ร้านอาหารอะไร
ร้านอาหารครัวมงคล
ครัวมงคลถ้าไม่มีเงินไปกินได้ไหม
ได้ครับ
ได้ได้จะข้าง
ได้ที่เดียวครับ
เที่ยเดียวกินเรียเลยไปแวะไปชมเราไปสนับสนุนครัวมงคลเป็นร้านร้านอาหารเกี่ยวกับลาบ
อีสานครับ
อาหารอีสานเฮาติแม่นว่า
ลาบก้อยซอยแซ่ครับ
ลาบก้อยซอยหางเฮาเนี่ย
ครับ
เออถ้าไม่มีเงินก็กินได้ครั้งเดียวถ้ามีเงินก็ช่วยเหลือกันตลอดไป
ครับ
ไปแวะเป็นยิบเป็นพี่เป็นน้องแม่นว่าเออผู้ใดบ่เคยเห็นวัดหลวงปู่พิบูลถ้าไปแล้วกันบ่มีหม่องพักหม่องเซามีแห้งบ่มีหม่องเซาเมื่อยบ่มีหม่องหายใจก็เรียนเชิญเออที่ครัว
ครับ ครับแม่นครับ มงคลครับ
มงคลอืมเป็นสั้นนี่ก็ถือว่าพี่ดีมีน้องที่ทางพิบูลรักเขาอยู่ครับว่าช่องใหญ่เฮาบุญพาโชคจังซี่ก็ไปติดต่อเพิ่นได้เป็นคู่เขยกันสิให้จังไดก่อน
ครับ
ครับ
หรือว่าเป็นคู่เขยกันผู้ใดเป็นคู่เขยพี่น่ะ
อัน เพิ่นเพิ่นทั้งเพิ่นเป็นพี่ครับ
โอ้เป็นพี่เป็นเสียพี่อันนี้เสียน้อง
ผมเป็นลุงครับ
ครับ
สวัสดีครับเพื่อนจะเกี่ยวว่า
ลุงนาครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีอยู่
สวัสดีทุกท่านครับ
วันนี้วันอะไรถึงใส่เสื้อสีนี้
วันอ่า
เสา
วันเสาร์สีม่วงครับ
วันเสาร์ยังคือสีม่วง
วันเสาร์สีม่วงกว่า
ว่าโอ้
วันเสาร์สีม่วงครับ
สาธุเด้อ ป้าวันเสาร์สีม่วงสีอกหักตัวนั้น
ครับ แมน
เคยเมียป๋าบ่
โอ้ยครับ
ไล่สดนั่นเองนะ
ไลฟ์สดด้วยครับโอ้ยยังครับ
เออ ว่าหยอกเราเล่นซื่อๆดอกคนยอม เอฟ ซี ก็คือเราเป็นคนที่เรียบร้อย แล้วก็ขอฝากทุกช่องนะเด้อทุกช่องที่มาวันนี้ เอฟ ซี ทุกท่านขอฝากทุกช่องหน่อย ติดตามให้หน่อยแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กำลังใจสำหรับผู้ที่ทำช่องให้กว่าสิมาถึงแต่ละทีกว่าสิได้แต่ละรูปกว่าสิทายแต่ละหม่องได้นี่ใช้เวลาลังเทียกับไปจนว่าเด่นนอนบุกป่าฟ้าดงไปได้ยุงกัดก็บ่ว่า
เหมือนมือครับตั้งแต่เหมือนมือได้คลิปเดียว
อืม ลังเทียบ่มีหอดน้ำมันรถยู่ซอยกันเขาก็มี
บ่มี ครับโอ้ย
บุกป่าฟ้าดงเทียอันนี้เป็นเป็นน่าเห็นใจน่าเห็นใจอาจารย์ยังว่าก็ขอให้
แม่นครับ
เอฟ ซี บอกสิจาอย่างแต่ละอย่างที่ออกความรู้สึกมาก็ให้เป็นความรู้สึกที่ดีๆเพื่อให้กำลังใจกับเจ้าของช่องหน่อย
ครับ แม่นครับแม่นแม่น แม่น
เพื่อที่ได้แต่ละอย่างเป็นคนบุกป่าฟ้าดงใหม่ขันลงทุนไปบ่น้อยที่อาจารย์ว่าเมื่อเมื่อเมื่อมีช่อง YouTube ให้อำนวยความสะดวกเป็นหูเป็นตาให้เราแล้วสำหรับ เอฟ ซี แม่นบ่ล่ะผู้ที่เป็น เอฟ ซี ผู้มีกำลังใจผู้มีศรัทธาในช่องในในช่องนั้นช่องนี้ก็ให้กำลังใจตลอดสิ่งที่สิ่งใดที่ไม่ควรที่จะลงความคิดเห็นมาก็ขอร้องจังซี่นะ
ครับ ครับ
ให้เป็นพี่มีแต่ความเป็นพี่เป็นน้องกันจังซี่นะอาศัยความความเป็นพี่เป็นน้องกันมันจังสิได้ผูกพันกันเมตตากันต่างฝ่ายต่างเห็นใจกันนะที่นะมันก็สิอยู่นำกันได้ตลอดโชคก็สิเกิดได้กันถือกันเนาะมันบ่ล่ะ
ครับ
เออเก้าห้าเป็นยังไง
อืม
ดูแล้วพัดจะเบิ่งแล้วรวยสินะเหนื่อยบ่สินะเพิ่นบางคนก็ย่องมาเก้าห้าเก้าห้าสวยจังเขาว่าสิก็
อืม โอ้
ก็ก็ยืนอยู่ในคนย่องแม่นบ่ล่ะก็สวยคือความเขาว่ามงคลใจทำไมถึงเศร้าจัง
ย
ก็ฮอฮอใจอยู่เด้อเนาะหน้าคือเลี้ยวๆจากแดดดูเนาะ
ครับ
อันนี้คือเป็นการให้กำลังใจทั้งอ้อมบ่จำเป็นต้องมีเงินเด้
เอาเมีย
กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ท่าจังของบุญจังซี่
ไหน ว่าไงก็
เป็นช่องใหญ่ปั้นลูกศิษย์ลูกหามาแม่นหมดได้นั่งอยู่นี่ทุกช่องนี่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเราเราเป็นผู้แนวทางเพราะได้มีรายได้เนี่ยมีอาชีพเพื่อสิสานฝัน
ครับ ครับ
เพื่อสิให้กำลังใจกับญาติโยม เอฟ ซี ทุกทุกท่านแต่มาวันนี้มาประจำอยู่วัดของอาจารย์นี่มื้อนี้ก็ถือว่าก็เป็นตัวแทนของทุกฝ่ายนะก็บ่เป็นอย่างถ้าสมมติว่าถ้าเราต้องการพบโทรหาอาจารย์ได้เลยอาจารย์ระยะไปพบเขาอยู่หันเด้อสิ่งทุกจบอ่าทางช่องช่องทางเขานัดนัดอาจารย์มาอาจารย์คุยให้แป๊บเดียวอันนี้กับลูกศิษย์เขาคือกันอยู่ด้วยกันตลอดดูแล้วรวยเข้าใจว่าถ้าต้องการพบชายาโทรหาอาจารย์อาจารย์บอกให้ไม่มีปัญหาเด้อไอ้ฝาก เอฟ ซี ทุกคนก็ขอให้มีความสุขความเจริญหวังเงินให้ได้เงินหวังทองให้ได้ทองให้ถึงเลขปุละสามตัวเด้อมาเดี๋ยวเด้อสาธุ
ได้ดู
ครบสิบนาทีไปบอก
ครับผมมันสิพอบ่ล่ะอาจารย์
เอาเลยครับ
ฮะ
ผมอยากถือหลายกว่าสามพันอยู่ดิ
เอาก็เอาซื้อหลายคนนั้น
บ่
ซื้อหลายคนนั้นตัว
ครับ
อืม
ประกาศหนู
โอ้แม่นล่ะกูลืมข้าวมันมันเคยถิ่มปอกอยู่นี่
เดี๋ยวเราก็เฮ็ดเอ่อเฮ็ดคลิปอีกครับเดี๋ยวเฮ็ดคลิปอีกอันหนึ่งครับ
อืม เออคลิปต่อไปเออ